บ้านมีปฏิสัมพันธ์เพื่อนบ้าน ให้กำลังใจดูคลิปอะไรประมาณเนี้ย เป็นงาน นำอารมณ์คละๆกันไปเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ คอมเมนต์มาได้อจ๋าแม่ออขอตัวไปตรวจ โอ้ย ขอให้ปังๆ ขอให้ถูกนะคะแม่ออนะ พอล่าจะได้ฉลองด้วย แต่แถวพอล่าอยู่เนี่ย อยู่แถวศรีนครินทร์ค่ะ ที่ท้องดา เฮาอยู่สมุทรปราการคือกันแหละ สวัสดียินดีหลายๆค่ะ แวะมาให้กำลังใจช่องของพอลล่าจ้า สิรินาถจันทร์รักษาค่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่ท่าทางจะใจดีอ่ะ ใจดีมากๆอ่ะ คนเห็นคลิปการทำการของเราแหละ เรามาทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว เผื่ออนาคตข้างหน้าเนาะ เผื่อคันเฟซบุ๊กเขามี โอ้ย มาดีใจหลายเถอะเนาะ คุณถาวรอยู่นำตั้งแต่ขึ้นไลฟ์เลยตัวเนี่ย อย่าเฝ้าทุกคนในห้องด้วยนะจ๊ะ คุณพี่คำนางสำชาลี แต่พอล่าอ่านผิดกับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แวะทักทายได้เด้อค่ะเด้อ แวะให้กดเลย สะสมเวลา เพราะว่าคนหนึ่งหนึ่งด้วยหนึ่ง ผู้คนเขาจะรู้จักเราในไลฟ์สด ใจน้ำเด้อค่ะ ต่อไปก็ต้องคงเป็นการในทำคลิปเนาะ เหรียญน่ะ เหรียญจะได้ โชคดีโชคหมานบ่น้อ ปังๆบ่น้อ มื้อนี้แหม มีผู้ใดโชคหมานน้อ โอ้ย ทำงานไปก็เสียดายฮอนๆเลย ต้องมีบ้าง คือรอลุ้นลุ้นลุ้นวันที่ 1 วันที่โชคหมานบ่น้อมื้อนี้ โชคดีกันบ่น้อค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาแล้วกำลังใจค่ะ คุณวัดคำบอนเนาะ เป็นไงค่ะ มื้อแลงสิได้กินหมูกระทะหรือได้กินตำแจ่วปลาร้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แหล่มาแล้ว มาให้กำลังใจพอล่าแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะ มื้อเนี่ย โชคหมานบ่น้องมื้อเนี่ย พอล่าสิได้ไปกินหมูกระทะกินชาบูนำแม่ค่ะ รอในเด้อค่ะเด้อ จำนิดๆหน่อยๆเนาะ เสี่ยงกับเพิ่น เสี่ยงโชคกับเพิ่นเนาะ อยากถูกบ้าง อยากถูกบ้าง ยังทั้งสอง <laughs> ยังทั้งสอง <laughs> เห็นมาโดนโดนนะ ใช่ค่ะ อยู่ใกล้พระราม 2 อ๋อ พอเราจะได้ฉลองด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีดวงตาได้หลายค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ N คุณ N N A N ก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ มันก็จะเป็นแต่ละวันของเราเนาะ ทำงานหลักของเราเสร็จแล้วเราก็มาทำค่ะ ผู้ใดโชคดีโชคหมานไหมคะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณสดีสสินิพา แวะมาให้เศร้าก็อยากอายเพิ่น ที่ก็จะบอกกันแหละถ้าสีเศร้าก็สิอยากอายเพิ่น พี่ท้องดาบอกว่าหมานบอเมื่อนี้คุณบอกว่าซิรินาจะรักษาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอแล้วนะ เจอโปรไฟล์แล้วแหละ คุณพี่แจ่มจันทร์13ที่พ่อลา มานั่งสะสมเวลา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพจยายใหญ่สูงเสาไหม คุณนก ทางคุณคือสีหนาวเนาะ มีครั้งเดียวในชีวิตอะที่พ่อลาไปอะ แดนดิน เอ๊น้องสาวน้องสาวหล่าพ่อหล่าก็อยู่สกลเด้อ อยู่สกลแต่ว่าจำบ่ได้ว่าอยู่ไหนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ มันเหมือนคนขี้อายอยู่ อายตลอดเวลานั่งไลฟ์สดมา11มื้อหรือ10 13มื้อก็ยังอายอยู่คือเก่าแหละค่ะ ยังอายยังมีความก็เหมือนเดิมมัน จะให้ออกกำลังกาย Facebook พัฒนา เพื่อนที่ตามอยู่ประมาณจักพันคนเนาะ ที่อะไรก็คือเป็น สิ่งที่ เป็นมิตรภาพดีๆ ทุกคนทุกคนค่ะ เอิญพ้นลาไปกินน้ำได้เด้อค่ะ กินหมูกระทะกินชาบูค่ะเนาะ มีผู้ใดโชคดีบ่เนาะ เดี๋ยวไปกินหมูกระทะเดี๋ยวไปกินชาบูค่ะ หาคนถิ่มไว้อยู่เนี่ย ไอ คุณคำนางบอกว่าขอตัวทำกับข้าวจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แวะมาให้กำลังใจแค่นี้ก็ดี โอ้โห เปิดหน้าผาก เปิดรับ เปิดอะไรนะเขาบอกอ่ะ เปิดโงเฮงเหรอ เปิดโงเฮงล่ะ พี่ท่องดาสวัสดีคุณสุธิดานำเด้อค่ะ จำถูกค่ะ 3,000 กว่าคนใช่พอล่าเขาไปดูไอ้นี่ ไอ้ข่อยไปใส่เนาะไอ้ส่วนข่อยไหม เป็นยังไงคะคุณพี่ชวนค่ะ คุณพี่ชวน ก็แม่นอยู่ค่ะแม่อ๋อแม่นอยู่ถ้าคนบ่ไอ้เนี่ย แต่บอกเลยว่าพอลล่าเป็นคนเครียด สิ่งไหนที่พอลล่าทำไม่สำเร็จเนี่ยพอลล่าจะว่าพอลล่าพอลล่าเออพอลล่ากับพอลล่านะเพิ่นติดปากมาจากไอ้การทำงานอยู่ไอ้ อยู่ประตูน้ำแถวประตูน้ำค่ะ โอ้ยดีใจดีใจดีใจใคร แม่แหล่ขอตัวโอ้โหแม่แหล่ขอตัวก่อนแล้วนะเอ๊ นาทีก็ลดแม่นแม่อ๋อ ถ้าบ่มาไลฟ์เนาะ นาทีมันลด ลดก็ลดหลายโพด ขึ้นก็ขึ้นให้ 5 โมงแล้ว แม่แหล่บ่ทันได้เลิกงานบ่ หรือว่ากรีดยางอยู่ โอ้ย กรีดยางเพิ่นก็กรีดยามกลางคืนตั๊วเนาะ ด้วยการทำงาน วันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์วันหยุดหลายๆ คนเนาะ เดี๋ยวจบ สวัสดีค่ะ ทักทายเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ ถ้าพอลล่านี่เด้อ กินตำแจ่วบ้านเฮาก็ โอ้ สุดยอดแล้วค่ะ ผักลวกหลายๆ บ่มีหยังแซ่บเท่าไอ้ข้าวเหนียวอาหารบ้าน ก็แจ่มๆ จักหน่อยเนาะ คือสิแซ่บ กินหลายๆ คน <laughs> คุณต้องดาบอกว่า ยังมีอยู่อีกหนึ่งดวงตาอยู่นะ โอ้ เจ้าสิจอบเฮ็ดหยัง คอมเมนต์มาให้พ่อล่าแหน่แหม พ่อล่าไปบ่เป็นเลยแม่ อยู่ผู้เดียวเนี่ย เจ้าอย่าจอบข่อยเด้อ
เครียดแล้วของการเก็บรับรางวัล
เปล่า มันมีข้อความมา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ แวะมาให้กำลังใจค่ะ แม่นบ่เนาะ พี่พรอัน พอลล่าอ่านแดงแม่นบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้า <laughs> เดี๋ยวเดียว มีข้อความมาเลย <coughs> คุณถาวรขึ้นมาไอ้ คือกันเนี่ย เพื่อนของพอลล่าผู้ใดน้อ สิได้ไปขึ้นรางวัลที่ 1 สิได้ดีใจนำเพิ่นค่ะ ยามใดน้อ อันใดโชคดี โชคดี ก็มีธุระเนาะ ก็คือจั่งพอลล่าเขาไปให้กำลังใจเพิ่นแหละ พอลล่าเดินสาย เข้าไปประมาณ 2-3 นาที ประมาณ 5 นาทีด้วย ไม่ สิได้กินหมูกระทะหรือกินตำแจ่วเนาะ ตำแจ่วปลาแดก หรือกินมาม่า พอลล่าเตรียมไว้เด้อ พี่จำจันบอกว่า สุทธิดาบอกว่าวันนี้เปิดก่อนทำอาหารให้คุณยาย อ๋อ เฮ็ดกับข้าวให้คุณยาย แต่เสียสละเวลามาแวะมาทักทายนี่ ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ ดีใจหลาย ดีใจหลายค่ะ สงสัยสิบ่ต้มมาม่ากะจ้ำแจ่วปลาแดกคักๆ คุณพี่ทองดามาให้กำลังใจจ้า เดี๋ยวอยู่จนสิจบไลฟ์แล้วเนี่ย ดึงคุณเนตรไว้ตลอดเลยเนี่ย ดึงคุณเนตรไว้ สิไป พอลล่าก็บ่ให้ไปแล้วเนี่ย โขงเพิ่นน่ะ อยากไปไหว้ไอ้ที่เขาเจ้าไอ้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาเจ้า พอลล่าอยากไป อยากไป แต่บ่เคยได้ไปค่ะ เคยไปอยู่ต้นอัน ยังมีอยู่อีกหนึ่งดวงตาอยู่นะ ข่อยหน่อยๆนึง <laughs> มานั่งจ่มหน่อยได้บาดเนี่ย ขึ้นก็ขึ้นนิดเดียว แต่เวลาลดอะลดหลาย หวบหวบหวบลงค่ะ ผ่านแล้วบ่ค่ะ